สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ตัวดันรางนะครับผม วันนี้งานยากเลยนะครับผมเล่นเหงื่อตกนี้ประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะเสร็จนะครับพี่ก็เป็นฮีโน่นะครับเอามาทำเป็นรถบ้านนะครับผม เป็นรถบ้านรับงานทั่วไปก็เป็น175นะครับก็ติดทั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ดันรางเลยก็คือ2กล่องนี่คือจบเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าตาคันเร่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ รถสวยๆเลยนะครับผมเพิ่งได้รถมาคันนี้ก็เพิ่ง เป็นรถสายจอดนะครับเป็นเพิ่งได้16,000 โลเองนะครับผมก็มาจัดคันเร่งไฟฟ้าบอกว่ามีอาการรถอืดคันเร่งหน่วงนะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าตากล่องข้างในว่าเป็นยังไงก็เล่นผม เหงื่อตกเลยคันนี้ เหมือนรื้อรถบัสนะครับนี่ก็ต้องยกอันนี้ขึ้นมานะครับนี่ ยกอันนี้เพราะว่าเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไล่สายนะครับมุดไปใต้ท้องนะครับก็ไล่มานี่เก็บมานี่เก็บงานมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูหน้าตา กล่องแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานว่าเป็นยังไงนะครับผมอันนี้จะเป็นตัว กล่องด้านล่างนะครับ AiSTD นะครับเป็นของผมเองนะครับผม ก็มีทั้งหมด9 step 9 ฟังก์ชัน แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งก็เป็นโหมด AI นะครับผม นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มีเสียงเคกนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดกล่อง เสียงปกติเลยนะครับ เสียงเหมือนเดิมเลยแล้วก็มีโหมด AI อัจฉริยะประมวลผลนะครับผม ตามโหลดของรถนะครับก็คือจะ ดึงแรงดันเดิมของรถมาประมวลผลให้เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นๆนะครับก็สามารถเปิดปิดกล่องได้ขณะขับขี่นะครับผมนี่มีปุ่มตรงนี้ เปิดปิดได้นะครับผม มีจุดคือเปิดกล่องนะครับ ไม่มีจุดคือปิดกล่องนะครับผมส่วน 1.6 1.5.6 7เนี่ยคือเป็นตัววัดแรงดันนะครับก็จะมีปุ่มกดเล่นได้สบายๆเลยตรงนี้กดวนขึ้นวนลงได้สบายเลยนะครับผม ส่วนแรงดันที่ผมแนะนำก็จะตั้งไว้เบอร์5นะครับจุดใต้เลข5คือเปิดกล่องนะครับ แล้วก็ ตัวคันเร่งไฟฟ้าของ Step One นะครับก็มี8ฟังก์ชันด้วยกันนะครับผมก็ คือเน้นใช้งานทั่วไปแล้วก็เน้นประหยัดน้ำมันด้วยก็ใช้งานแค่2โหมดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาไล่ทีละโหมดเลยว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับก็จะมีโหมด AI อัจฉริยะนะครับผมแล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะครับมี24เบอร์เลยนะครับแล้วก็มีโหมดคันเร่งเดิมนะครับ แล้วก็มีโหมด Eco นะครับ ล็อกคันเร่งนะครับปิดควันเดินหอบแล้วก็ตั้งรอบกลับมา AI ส่วนรถบรรทุกรถที่บรรทุกหนักๆนะครับผมรถบรรทุกเลยก็แนะนำ2โหมดคือเน้นอัตราเร่งแล้วก็ประหยัดน้ำมันก็ AI รถเปล่านะครับ แล้วก็โหมด SP Sport รถหนักตัวนี้กล่องนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อมือถือได้แล้วก็เล่นในกล่องได้นะครับผมคือชิปดีนะครับผม ชิปดีแน่นอนนะครับ เรามาดูรอบการใช้งานกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองเหยียบคันเร่งดูครับ โอ้โหรอบตึงๆเลยฮะ รอบขึ้นไวมาก ดูรอบฟาดนะครับ โอ้โห แจ่มๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟก็จะมาจากเครื่องข้างล่างนู่นนะครับผมก็ลากขึ้นมาสายไฟยาว5 เมตรสามารถเอามาตรงนี้ได้เลยนะครับ5 เมตรยังเหลือๆนะครับเหลือไว้ใช้ลากไปได้อีกเยอะเลยนะครับผม นะครับพี่ๆคนไหนสนใจกล่องนะครับ คันเร่งไฟฟ้านะครับแล้วก็กล่องดันรางนะครับก็สอบถามช่างวินได้เลยนะครับผมวันนี้ผมมาที่เป็นบ้านลูกค้าเองนะครับผม เป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่างอยู่ใกล้ๆกับธัญญะนะครับแถวคลอง5นะครับผมติดมอเตอร์เวย์เลยนะครับผมก็มาบริการได้ถึงที่เลยนะครับผม ก็ ถ้าอยากดูรีวิวผมเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไป พิมพ์คำว่าช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับผมก็จะดูรีวิวผมได้เลยเพราะว่าผมลงตรงนั้นไว้หลายๆรุ่นไม่ว่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็กล่องดันรางนะครับผม วันนี้อยู่กับฮีโน่ 175 นะครับผม รถใหม่ๆคันนี้แต่งมาเป็นรถบ้าน ประมาณนี้นะครับก็สนใจก็ติดต่อช่างวินมาได้เลยนะครับผมเลือกคันเร่งไฟฟ้าเลือกดันรางนะครับก็เหมือนเลือกเมียนะครับผมถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลเราดีครับสวัสดีครับ
บ่ดี